ก็จะเป็นในส่วนของโรงหนูครับโรงหนูเนี่ยครับจะเป็นโรงหนูที่เปิดกว้างนะครับ ก็คือ ไม่ให้หนูนะครับได้รับบาดเจ็บนะครับ มีสองที่ด้วยกันนะครับ ที่ โอ้หนูสวยมากครับ ลักษณะหนูสวยมากเลยครับ เขายาวนะครับหางยาวลำตัวก็ยาวนะครับ
ก่อนดูคลิปอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอวันแท่นสวัสดีครับ วันนี้ครับเราก็อยู่ในสวนยางครับจะพาเพื่อนๆไปกรีดยาง เอาไม่ใช่นะครับ ไป สอยมดแดงครับเนี่ยมดแดงในในสวนยางนะครับ เราจะไปสอยมดแดงในสวนยางนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับ จริงๆวันนี้นะครับ ผมก็ยังอยู่ที่นะครับ อ่า ระยองนะครับ ระยองอยู่ที่อำเภอแก้งหางแมวนะครับ ก็คือมาอยู่ที่ฟาร์มของ อ่าเสี่ยคิดระยองนะครับ ก็ เมื่อคืนนะครับ ก็รีวิวไปแล้ววันนี้ก็มาดูกันอีกรอบว่า ผมจะพาไปดูว่า อ่าฟาร์มที่เสี่ยคิดณปัจจุบันที่เขาทำไว้นะครับเขาทำแบบไหนนะครับ ก็ อันนี้ก็คือเป็นพื้นที่สวนยางของแกนะครับ ก็โอ้ไม่รู้กี่ร้อยไร่นะครับฟาร์มสวนยางนะครับ แล้วก็ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโรงหนูครับโรงหนูเนี่ยครับจะเป็นโรงหนูที่เปิดกว้างนะครับ ก็คือ ไม่มีหลังคามุงนะครับอ่ะเรามาดูโรงหนูกันนะครับ ก็ นี่ครับ โรงหนูครับ โรงหนูทั้งหมดครับ ใช้อ่าสวนยางมาหนึ่งสองล็อกสามล็อกครับ ใช้สามล็อกนะครับ ก็คืออันนี้พ่อแม่พันธุ์ประมาณเกือบสามร้อยตัว นะครับ ประมาณเกือบสามร้อยตัวนะครับ เนี่ยแล้วก็บ่อหนูที่เขาทำไว้ครับเขาก็เขียนเป็นบ่อครับศูนย์หนึ่งศูนย์สองเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ จะเป็นบ่อแปดสิบนะครับ บ่อแปดสิบจะเป็นจะเป็นสองท่อนนะครับ จะเป็นสามท่อนหนึ่งสองสามนะครับ อันนี้อ่าประมาณยี่สิบเซนนะครับยี่สิบเซนสามท่อนก็รวมกันประมาณหกสิบเซน นะครับ แล้วก็ในท่อหนึ่งอ่าเขาจะเจาะรูหากันนะครับ ระหว่างท่อนะครับ ในการเลี้ยงครับเขาจะเลี้ยงหนึ่งต่อสามนะครับ ในหนึ่งต่อสองโทษทีนะครับหนึ่งต่อสอง นะครับ นี่ครับหนึ่งต่อสองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวหนูนะครับหนึ่งต่อสองนะครับ ก็คือช่วงนี้ฝนตกหนักนะครับ ก็เลยต้องเอา พวกฟางพวกแกลบออกหมดนะครับพี่นี้เพราะว่าฝนตกก็คือน้ำจะขังข้างในนะครับ น้ำจะมีน้ำข้างในซึมไปข้างในนะครับเนาะแต่ก็ได้ครับหนูชอบนะครับ ไม่ใช่ว่าหนูไม่ชอบนะครับ ฝนตกหนูชอบเล่นน้ำนะครับ หนูมีความสุขเนาะก็ครับดูบ่อครับ แล้วก็ที่วางไว้ข้างบนนี้ครับอิฐทับข้างบนนี้ครับก็คือเป็นหนูที่คลอดลูกแล้วนะครับ อันนี้เป็นเป็นหนูล็อตแรกที่ผมมาส่งนะครับ ตั้งแต่เดือนก่อนนะครับ ก็คลอดลูกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้นะครับ นี่ฮะฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ มาถึงบ่อฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อที่ที่ผมมาส่งหนูรอบก่อนก็ ก็เห็นอิฐวางเรื่อยๆนะครับนะครับอิฐวางเรื่อยๆแล้วก็หนูมีการเอาออกไปขุนแล้วนะครับอ่าอยู่ในกรงเดี๋ยวผมพาไปดูทีหลังนะครับโอเคแล้วก็ล็อตนี้นะครับแกสั่งล็อตใหม่มานะครับ ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ แกสั่งล็อตใหม่มาที่ผมมาส่งนะวันนี้นะครับนี่ครับก็ อีก หนึ่งร้อยแม่ครับหนึ่งร้อยสิบแม่นะครับนะครับหนึ่งร้อยกว่าแม่ครับฝั่งนี้นะครับ ก็ใส่ใหม่ ในส่วนฝั่งนี้
เป็น จะเป็นบ่อใหญ่กว่าใช่ไหม
ครับใช่ ในส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นเขาเลี้ยงบ่อใหญ่กว่าครับ จะไม่เจาะรูหากันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนบ่อนะครับอ่าร้อยยี่สิบนะครับร้อยยี่สิบก็สามปอกเหมือนกันนะครับ เนาะร้อยยี่สิบสามปอกเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนูนะครับ หนูที่อยู่ในบ่อนะครับ กลุ่มนี้นะครับที่เอามาส่งนะครับ ก็เมื่อวานก็ ดูดูกระเจกระโดดหาเราเลยเนาะวันนี้ก็เริ่ม ดีขึ้นแล้วครับเพราะเขาหายตกใจแล้วครับตอนนี้ก็มีหญ้าเนเปียนะครับหญ้าเนเปียให้เขาให้กินแล้วก็ข้าวโพดและข้าวข้าวเปลือก นะครับอ่านี่ครับ นี่ครับดูฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเขาเลี้ยงหนึ่งต่อสองนะครับ เลี้ยงหนึ่งต่อสองนะครับโอเค นี่ครับหนึ่งต่อสองนะครับ นี่ครับ หนึ่งต่อสองนี่ก็หนึ่งต่อสองหมดเลยนะครับนี่ ก็ตอนนี้นะครับเอาหญ้าเนเปียให้เขาแทะนะครับเขาก็แทะหญ้าเนเปียดีมากเลยนะครับ โอเคนะครับก็ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของอ่า พื้นที่เลี้ยงหนูนะครับก็คือเลี้ยงแบบเปิดแบบนี้นะครับก็ ใบยางก็มีร่มนะครับมารอบก่อนใบยางนะครับก็คือ ไม่มีเลยนะครับผมกลัวหนูตายนะครับแต่ว่ามาถามพี่มีหนูตายมามีตายครับมีตายประมาณตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งนะครับจาก จำนวนทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวนะครับเกือบร้อยแปดร้อยเก้าสิบห้าตัวนะครับตายตัวเดียวก็ถือว่าโอเคนะครับก็คือ คือไม่อยากบอกว่าหนูจะไม่ตายเลยครับหนูมีตายนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ตายยกคอกนะครับมันตายเป็นบางตัวนะครับที่อ่อนแอนะครับอ่อนแอก็แพ้ไปนะครับเป็นบางตัวนะครับเนาะนะครับก็ช่วงนั้นอากาศร้อนจริงๆนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ผมบอกพี่แกแล้วครับตอนนี้ก็คือในส่วนระหว่างท่อนะครับหาอะไรมาลองให้มันมีลมระบายเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเนาะโอเค เรามาดูระบบน้ำของแกนะครับระบบน้ำก็ใช้เป็น ระบบน้ำแบบอัตโนมัตินะครับก็ ใช้นะครับ ขวดน้ำนะครับขวดน้ำนะครับต่อนะครับเป็นสามทางครับก็คือหนึ่งอันใช้ได้ ใช้ได้สองบ่อนะครับใช้ได้สองบ่อนี่นะครับระบบน้ำนะครับเนาะก็ระบบน้ำก็มีข้อดีข้อเสียครับคือถ้าเลี้ยงแบบพ่อแม่พันธุ์นะครับก็ ใช้ได้ครับใช้ได้นานอยู่นะครับแต่ถ้า อ่าเลี้ยงพวกบ่อขุนนี่ก็คือมันจะเละนะครับส่วนใหญ่ก็คือหนูชอบเล่นน้ำหนูเล็กๆนะครับเนาะ นี่ครับอันนี้คือระบบน้ำนะครับ มาดูข้างในครับข้างในเป็นยังไงครับ อันนี้ก็ ข้างในนี่ครับข้างในระบบน้ำก็เจาะไว้แบบนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับเนาะ โอเคนะครับส่วนบ่อนะครับก็คือร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ก็คือโอ้โหถือว่ากว้างมาก กว้างมากๆครับอยู่ได้สบายครับอยู่ได้สบายนะครับเนาะก็ถือว่าเป็นการเลี้ยงหนูที่ ผมว่าที่ลงทุนอลังการมากครับแกทำแบบ แบบแบบดีมากครับตอนนี้นะครับก็ ใครสนใจมาดูงานมาเรียนรู้งานก็เข้ามาดูได้นะครับที่นี่นะครับเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะพาไปดู อ่าลูกหนูที่แกขุนไว้นะครับ ครับตอนนี้เนี่ยผมจะพาเข้าไปดูนะครับอ่า บ้านหนูนะครับอันนี้เป็นบ้านหนูนะครับทั้งหมดเป็นบ้านหนูนะครับแล้วมีการเปิดเพลงให้ฟังโดยไปดูว่าเขาเปิดเพลงให้ใครฟังครับมา อ่ะเปิด โอเคมีไฟเปิดไฟก่อนนะ โอเค อันนี้ก็เป็น เปิดเพลงครับเปิดเพลงครับเปิดเพลงนะครับกำลังเปิดเพลง ไม่มีคนนอนครับคนนอนไม่มีนะครับแต่ว่า
ลูกป้อนติ
มาดูฝั่งนี้ครับ
แม่นบ่วะ
อันนี้ครับคือ คือจะเป็นนะครับที่ เลี้ยงหนูลูกป้อนนะครับก็คือกรงใหญ่มากสองกรงครับอันนี้คือ ถ้าหนูนะครับที่ออกลูกมาประมาณหนึ่งเดือนเนาะแล้วแกก็จะเอาออกมานะครับ เอามาป้อนนะครับมาป้อนนมนะครับแม่ป้อนนมวิธีป้อนนมก็ใช้แบบนี้ครับป้อนครับ นี่ครับ เนาะ ป้อนแบบนี้นะครับแล้วหนูก็ดีแบบนี้ครับ อันนี้หนูจะได้ฟังเพลงทุกวันใช่ไหมพี่ ฟังเพลงทุกวันนะครับดูสิโอ้โหกรงใหญ่มากครับ
คุณผู้ฟังครับใครที่กำลังมองหาเครื่องดื่มกลิ่นผลไม้นะครับที่ไม่หวานมากครับแล้วก็ซ่าพอดีนะครับดื่มง่ายมีแล้วเท่นะครับนี่เลยดีกว่าจัสซ่าเครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้นะครับ
นี่ครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นหนูเหมือนกันเนาะ เขาใส่ไว้ตรงนี้นะครับอันนี้เพิ่งเอามาป้อนใหม่นะครับ ก็ กลุ่มหนูพวกนี้ก็จะเป็นลูกป้อนทุกตัวนะครับที่ออกจากฟาร์มแกนะครับ
ดื่มได้ดื่มดีมีวิตามินซีแต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะครับมีคุณได้เลือกกันถึงแปดรสชาติด้วยกันนะครับทั้งรสมะนาว
ที่ผมคัดสายพันธุ์มาแล้วตัวนี้นะครับแกจะป้อนทั้งหมดนะครับก็
รสส้มรสแอปเปิ้ลรสลิ้นจี่รสองุ่นนะครับรสสตรอเบอรี่ครับรสบลูเบอรี่
ถ้าใครนะครับอยากได้ในส่วนของ หนูนะครับที่เป็นลูกป้อนนะครับ
และก็รสเมลอนนะครับที่อร่อยนะครับแล้วก็ติดใจมากเลยนะครับสำหรับรสลิ้นจี่นะครับ
กลุ่มนี้นะครับสามารถสั่งจองได้นะครับสั่งจองได้นะครับ
อร่อยมากครับใครที่ชอบรสชาติไหนไปบอกกันบ้างนะครับจะได้ไปลองบ้างนะฮะสำหรับกับเครื่องดื่มโซดา
ก็คือเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ข้างล่างครับเดี๋ยวผมจะไปคุยกับพี่แกต่อว่า ในส่วนกลุ่มนี้ครับจะเริ่มปล่อยขายเดือนไหนนะครับนี่ครับ
กลิ่นผลไม้จัดซ่าสดชื่นโดนใจนะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้จั่งใดนี่แนะนำแหน่ในถัง
ซื้อได้แล้วครับที่แมคโครตั้งหัวเสงฟู้ดและโลสันร้อย
ฮะ
ในถัง
แปดช็อปครับซีเจ
อันนี้อันนี้คืออะไรครับอันนี้ก็คือ
Express ครับวิลล่ามาร์เก็ต
ลูกโทนลูกโทน
โฮเฟรชมาร์ทในเดอะมอลล์ร้านแม็กมาร์ทในปั๊มน้ำมันพีทีครับร้านอิ่มสุขที่ตลาดยิ่งเจริญครับส่วนลงหลุมพัทยาและสุประชิตภูเก็ตนะครับอย่าลืมครับจัสซ่าต้องลอง
ลูกโทน อ๋อ อันนี้เป็นลูกโทนคือลูกตัวหนึ่งอ่าแม่หนึ่งออกลูกหนึ่งตัวใช่ไหมพี่ อ๋อ อ๋อก็ลองเลี้ยงดูว่ามันจะใหญ่แค่ไหนใช่ไหมครับโอเค
โดยเครื่องดื่มโซดากลิ่นผลไม้จัสซ่า
นะครับโอ้ครับก็หนูทุกตัวครับที่ออกลูกมานะครับจะเอามาเลี้ยงแบบนี้ต่อครับก็ถ้าเลี้ยงแบบนี้ก็คือจะสร้างความคุ้นเคยให้กับหนูนะครับก็หนูจะไม่ดุนะครับหนูจะไม่ดุเท่าไหร่นะครับ แต่หนูยังกลัวอยู่นะตื่นๆ ตอนนี้ครับจะมีการเปิดเพลงให้ฟังนะครับ เนาะเปิดเพลงให้ให้หนูฟังครับหนูก็จะอารมณ์ดีนะครับ อยู่นี่ก็คืออากาศโล่งนะครับ แล้วก็อยู่ในกรงนี้หนูก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะมีนมนะครับ ให้เขากินนะครับ ตอนนี้ครับหนูกลุ่มนี้ครับ ก็จะเป็นหนูที่เป็นหนูล็อตแรกนะครับ ที่พี่คิด นะครับ ออกมาจากฟาร์มแกก็จะตื่นเต้นหน่อยแกจะเลี้ยงแบบดีมากนะผมว่า คือกินอยู่ดีมากครับ ช่วงเย็นแกจะเอาผักเอาหญ้าไม่กินนะครับ ด้วยไม่ใช่เฉพาะหัวหางอย่างเดียวครับ มีผักมีหญ้ามีตำลึงเนาะ มีดอกตำลึงมีอะไรบ้างครับ
ยาในเปีย
หญ้าเนเปียโหหลายๆอย่างครับผมพาไปดูครับ ไอ้ผักพวกนี้มันต้องกินให้พี่
เอ๊ะเป็นไอ้ยอดมะระนี่ไม่เคยแกให้ให้ไม่กินนะแต่
นะ
แต่ไอ้จะเป็นพวกยอดตำลึงซะมากกว่า
อ่าชอบตำลึงนะครับใช่ไหมครับโอเคเนาะ
นะ ไม่รู้มันจะกินหรือไม่กิน
เสร็จแล้วรอบๆนี้ก็จะมีปลูกหญ้าเนเปียไว้เยอะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อาหารหลักนะครับ ก็เป็นหญ้าเนเปียนะครับ หญ้าเนเปียเนี่ยอวบดีมากนะครับ หญ้าเนเปียครับโอ้โหลำแบบเหมือนอ้อยครับลำใหญ่มากครับหญ้าเนเปียในกลุ่มนี้ครับก็หญ้าเนเปียนี่ก็คือไปเสียบที่ไหนก็อยู่นะครับก็เกิดดีมากนะครับประมาณ เดือนกว่าๆครับก็สามารถตัดได้ครับตัดได้ ตัดได้หนูกินได้ครับยิ่งตัดเขายิ่งงอกนะครับไม่ใช่ว่าตัดเขาจะหมดไปครับพวกหญ้าเนเปียคือเป็นพืชที่แบบว่า ยิ่งตัดยิ่งงอกนะครับเนาะ นี่ครับเขาจะผูกไว้นู่นครับ ไว้รอบบ่อครับแล้วก็สามารถเอาให้หนูกินเมื่อกี้ประมาณเกือบสามร้อยตัวเพียงพอได้นะครับเนาะ โอเคนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็อ่ามาคุยเกี่ยวกับเรื่องอ่าบ่อหนูของลูกฟาร์มที่ระยองนะครับของพี่คิดนะครับประมาณเท่านี้นะครับใครสนใจหรืออยู่แถวนี้อยากสอบถามว่าเอฟาร์มนี้อยู่ที่ไหนอย่างไรนะครับก็ติดต่อเข้ามาผมแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะโทรอ่าให้เบอร์โทรพี่เขาไว้นะครับเดี๋ยวจะคุยกับพี่เขานะครับ ทุย
<laughs> ยังยุงบินเข้าปากอยู่
บอแมน ครับ วันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นนะครับก็มีนะครับอ่าข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับอ่าลูกฟาร์มที่ระยองประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับที่จะเลี้ยงหนูนะครับหรือนะครับอยากได้สายพันธุ์หนูนะครับจาก ฟาร์มของเสี่ยคิดก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้นะครับเนาะก็รุ่นนี้นะครับเมื่อกี้นะครับที่อยู่ในในบ้านนะครับก็ สามารถจำหน่ายขายอีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็ขายได้แล้วนะครับเนาะโอเคนะครับวันนี้นะครับฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง